ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
No, you can't have any. Ooh, I smell treats. Sugar sense is speaking.
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
A gruesome twosome.
My sugar sense is
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปน้อง
You don't have to tell me.
แม่
นี่มันจังหอมฉุย
บ้าหรือเปล่า ฮะ
No te vayas a ningún lado, amigo.
พี่บอกตรงๆ
นี่มันทางของพี่
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
My sugar sense is speaking to me. You don't have to tell me.
No te vayas a ningún lado, amigo. Armadura Panzer activada.
Double D's.
My sugar sense is speaking to me. No, you can't.
Armadura Panzer, no te vayas a ningún lado, amigo.
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอโอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
I smell treats.
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปน้อง
Armadura Panzer activada.
Speaking to me. Yummy treats. So good for you.
Behold my wicked brilliance! <laughs>
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
เฮ้ย
No te vayas a ningún lado, amigo.
A gruesome twosome.
My sugar sense is speaking to me.
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย โอ้ไม่รู้จัก
Trick or treat or murder.
ตบกูยังลูก
You don't have to tell me.
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
You and I are gonna be real good friends. I'm just getting started. You and I are gonna be real good friends.
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น มีอีกไหมไอ้งามไส้ <laughs> เด็กๆไปน้อง
No te vayas a ningún lado, amigo.
มีอีกไหมไอ้งามไส้ มีอีกไหมไอ้งามไส้
Behold my wicked brilliance!
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
<laughs>
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เด็กๆไปน้องหรือเปล่าฮะนี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
Bow before me. Top me again. I dare you. I double dare you, motherfucker.
No, you can't have any.
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะมึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวนะ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก I smell treats.
Armadura Panzer activada. No te vayas a ningún lado, amigo.
Vengeance is mine.
You and I are gonna be real good friends.
My sugar sense is speaking.
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
You don't have to tell me.
Behold my wicked brilliance! <laughs> A gruesome twosome.
ว้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ โอ้ไม่รู้จัก
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้านี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ยจังหอมฉุย
ตบกูยังลูกข้าก็ตบเรียบ แม่ มัน เด็กๆไปน้อง
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวนี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
No te vayas a ningún lado, amigo.
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
No te vayas a ningún lado, amigo.
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย เฮ้ย
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
โอ้ไม่รู้จัก
Trick or treat.
ตบกูยังลูก
You and I are gonna be real good friends.
ความแค้นที่มีถึงทีต้องสะสาง
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงนี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้วป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่ นั่นไงข้าบอกแล้วไอ้เขียวแดกขาด